เวลาที่เกิดอะไรขึ้นมา ก็จะโทษคนอื่นไม่เคยโทษตัวเอง หรือถ้าหาคนที่มาโทษไม่ได้ก็พยายามหาสิ่งอื่นเป็นเพราะสิ่งอื่น หลายๆท่านในแต่ละวันต้องเจอกับคนเหล่านี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรมกับคุณผู้ชม ในเรื่องที่หลายๆท่านเองนะครับ อยากจะรู้ว่าคนที่ชอบโทษคนอื่น ชอบโทษสิ่งอื่น คนเหล่านี้เขาจะมีวิบากกรรมหรือได้รับผลแห่งกรรมอย่างไรบ้าง เพราะว่ามีหลายๆท่านเองนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสามีไม่ว่าจะเป็นภรรยา พ่อแม่หรือญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวก็ตาม หรือแม้แต่เพื่อนที่ทำงาน เวลาที่เกิดอะไรขึ้นมา ก็จะโทษคนอื่นไม่เคยโทษตัวเอง หรือถ้าหาคนที่มาโทษไม่ได้ก็พยายามหาสิ่งอื่นเป็นเพราะสิ่งอื่น หลายๆท่านในแต่ละวันต้องเจอกับคนเหล่านี้ ซึ่งบางท่านเองอาจจะมีสามีที่ไม่รับผิดชอบในสิ่งต่างๆเมื่อตักเตือนหรือพูดจาหรือพูดคุยกัน ก็ไม่รับในสิ่งที่ผิดพลาด แถมยังกลับมาโทษภรรยา หรือไปโทษคนอื่นโทษสิ่งอื่นโดยที่ไม่ได้หันมาพินิจพิจารณาตัวเองแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เขาเลือกที่จะโทษคนอื่นหรืออาจจะโทษภรรยาหรือไปโทษสิ่งอื่นเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ชีวิตเขาจึงได้เป็นอย่างนี้ หรือบางท่านเองที่เป็นสามีก็ต้องอยู่กับภรรยาที่ชอบโทษคนนู้นโทษคนนี้ ชอบโทษสิ่งนู้นสิ่งนี้ ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดและไม่ยอมปรับปรุงแก้ไข หรือคนอื่นทำอะไรไม่ได้ดังใจก็จะโทษคนเหล่านั้น หรือถ้าตัวเองทำผิดพลาดก็พยายามโทษคนอื่นเป็นเพราะคนอื่นหรือเป็นเพราะสิ่งนู้นเป็นเพราะสิ่งนี้ โดยที่ไม่หันกลับมาพินิจพิจารณาตัวเองว่าตัวเองมีความผิดพลาดส่วนไหนบ้างหรือตัวเราทำผิดอย่างไรบ้างจะได้ปรับปรุงแก้ไข แต่เลือกที่จะปัดความรับผิดชอบโดยโยนไปให้คนอื่นหรือโทษสิ่งอื่น หรือบางด้านเองอาจจะยังอยู่กับพ่อแม่ ยังอยู่กับครอบครัวยังอยู่กับญาติพี่น้อง บางท่านนั้นเจอพ่อแม่ที่ชอบโทษลูกต่างๆนานา ผู้เป็นลูกก็มีความทุกข์ เกิดความเครียด เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาพ่อแม่ก็ต้องโทษลูก โทษสิ่งนู้น โทษสิ่งนี้ หรือถ้าตัวเองผิดพลาด ก็จะโทษเพราะสิ่งนู้น โทษเพราะสิ่งนี้ โทษเพราะคนนู้น ตัวเองจึงได้ผิดพลาด ผู้ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวแบบนี้ ก็ทำให้เกิดความเครียดเกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ หรือบางท่านเองก็อาจจะมีเพื่อนหรือมีเพื่อนที่ทำงาน ชอบโทษคนนู้น ชอบโทษสิ่งนู้นสิ่งนี้ ไม่โทษตัวเอง ไม่ปรับปรุงแก้ไข แต่เลือกที่จะโยนความผิดไปให้กับคนอื่น นี่คือลักษณะของคนที่ชอบโทษคนอื่น โยนความผิดต่างๆไปให้คนอื่น ตัวเองก็ไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง ไม่ยอมปรับปรุงแก้ไข ชีวิตก็ยิ่งมีแต่ความตกต่ำ เพราะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้รับการแก้ไข มัวแต่ไปโทษคนนู้น โทษคนนี้ โทษสิ่งนู้นสิ่งนี้ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า คนที่ทำชีวิตของตัวเองให้ตกต่ำนั้น ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักการให้หรือแบ่งปัน คือแม้แต่น้ำใจหรือการให้อภัย การไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทคนอื่นก็ไม่มี เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น เป็นคนที่ไม่รู้จักการให้ อย่าว่าแต่ให้สิ่งของให้เงินทองหรือให้ทาน แม้แต่ความคิดไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะสละออกไปได้ น้ำจิตน้ำใจที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นก็ไม่มี ฉะนั้นการที่จะคิดดีกับคนอื่นมันก็คงจะยาก ฉะนั้นในเรื่องของการให้มันก็ยากที่จะเกิดขึ้น เพราะว่ามีความคิดที่ไม่ดีกับคนอื่น พยายามที่จะโยนความผิดต่างๆไปให้กับคนอื่น ก็จะไม่มีความบีบบังคับใจ ที่จะไม่คิดพยาบาทหรือเบียดเบียน และถ้าตัวเองได้ในสิ่งที่ต้องการก็ติดอกติดใจอยู่กับสิ่งนั้น แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไปหรือมันหายไปหรือมันไม่ได้ดังใจ ก็จะเกิดการคิดประทุษร้ายกับคนอื่น โทษคนโน้น โทษคนนี้ โทษสิ่งนั้น โทษสิ่งนี้ ก็เกิดความอาฆาตพยาบาทคนอื่น เกิดการคิดเบียดเบียนผู้อื่น ฉะนั้นจึงทำให้ชีวิตของเขานั้นตกต่ำลงมาได้ เพราะว่าเขาไม่มีความสำรวม คือการที่เขาไม่สำรวมตาที่ไปเห็นสิ่งของต่างๆ พอไม่สำรวม ถ้าเจอสิ่งที่พอใจก็จะหลงไหลหรือรักใคร่ในสิ่งเหล่านั้น ก็จะเกิดกามขึ้น แต่ถ้าเกิดความไม่พอใจก็เกิดการกระทบกระทั่งเกิดความหงุดหงิด โทษคนโน้น โทษคนนี้ หรือแม้แต่ได้ยินเสียง ถ้าเสียงที่พอใจก็จะรักใคร่หลงไหล หลงอยู่กับสิ่งนั้น แต่ถ้าได้ยินเสียงที่ไม่พอใจ ก็จะเกิดการกระทบกระทั่ง เกิดความไม่พอใจหงุดหงิด หรือแม้แต่การได้กลิ่นได้ลิ้มรสการสัมผัสทางกาย ถ้าเป็นสิ่งที่ชอบใจก็จะหลงไหล รักใคร่มีความกำหนัดอยู่ในสิ่งนั้น แต่ถ้าได้ดมกลิ่นลิ้มรสหรือสัมผัสที่ไม่พอใจ ก็จะไม่ชอบเกิดความหงุดหงิดเกิดการกระทบกระทั่ง ฉะนั้นถ้าไม่สำรวมสิ่งเหล่านี้ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยนำพาให้พาลไปโทษคนอื่น โทษสิ่งอื่น เมื่อเกิดการผัสสะหรือเกิดการกระทบ เกิดเวทนาแล้ว ก็ย่อมจะเป็นไปสู่ความทุกข์ ถึงแม้ว่าจะได้สิ่งที่พอใจ เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไป มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ต้องการ ก็จะพาลโทษคนอื่นอยู่ดี หรือโทษสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่ดี ฉะนั้นคนที่ไม่รู้จักการให้ ไม่มีจาคะ ไม่รู้จักการบีบบังคับใจ ก็จะหลงอยู่ในกามพยาบาทเบียดเบียน และถ้ายิ่งไม่สำรวมระวัง ก็จะเผลออยู่กับอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์ นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นตกต่ำลงไป ฉะนั้นเมื่อชีวิตของเขาตกต่ำลง เขาก็ยิ่งพาลแต่โทษคนอื่น โทษสิ่งนู้นสิ่งนี้ พระพุทธองค์ท่านจึงบอกว่า ถ้ารู้จักการให้ มีจาคะ รู้จักการบีบบังคับใจ ไม่หลงอยู่ในกามพยาบาทเบียดเบียน มีความสำรวมระวังในอินทรีย์ คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้กายวาจาและใจสะอาดได้ ทำให้ชีวิตนั้นไม่ตกต่ำ เพราะจะเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมอย่างบริบูรณ์ เป็นไปเพื่อกุศล จะมีความสุขเป็นกำไร มีความสุขเป็นวิบาก แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักการให้ ไม่รู้จักการบีบบังคับใจ คิดแต่เรื่องไม่ดีกับคนอื่น คิดแต่จะเบียดเบียนคนอื่น โทษแต่คนอื่น หรือไม่สำรวมระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะทำให้ชีวิตนั้นตกต่ำได้ ฉะนั้นเมื่อไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ หรือไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวังไว้ ก็จะโทษคนอื่น โทษสิ่งอื่น ว่าสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ สิ่งที่ตัวเองตกต่ำแบบนี้ เป็นเพราะคนอื่น หรือเป็นเพราะสิ่งอื่น ซึ่งไม่ใช่หนทางที่จะแก้ไขชีวิตได้ และยังเป็นไปเพื่อทุกขติด้วย คือมีทุกข์เป็นกำไร และมีทุกข์เป็นวิบาก ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่อยากจะรู้ว่าคนที่ชอบโทษคนอื่น ชอบโทษสิ่งนู้นชอบโทษสิ่งนี้เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างก็จะเป็นไปเพื่อทุกขติภูมินั่นเองกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสนับสนุนทุกช่องทางและมาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนก็ให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอนุโมทนาบุญครับ